าพระเวลาตื่นขึ้นมานี่ถ้าตั้งใจโูชาทุกวันโูชาไม่ต้องมากใช้เวลาสองสามนาทีก็พอไม่ต้องไปใช้เวลาตังง้งชม่กโมรพอเดีจะไม่ได้กินข้าวเชาว้าตั้งใจทลิลุกขึ้นมาจากที่นอนไม่มีทู่จะจดก็ไม่เป็นไรกราบลงไปที่หมอนนึกถึงพระพุทธรูปองค์ใดองค์หนึงหน่งไ,ไว้โดยเฉพาะ ตั้งใจว่านโมูตัสสะคะวโตออรหโตสัมมาสัพุทธัสสะตั้งใจว่าจะฝังรบคำว่านโมที่แปลว,ว่าขปเจ้าขอรัอสาิการพระผู้มีพระภพเจ้าเป็นพระอรหันต์พระองค์นั้น <c oughs> ถ้าเอากันแค่นี้จริงๆก็ใช้ได้ทำทุกวันให้มันจริง ถ้าถึงเวลานั้นต้องทำํำตื่นมาใหม่ๆต้องทำํำตื่นใหม่ๆต้องทําทุกครั้งถ้าคืนไหนไม่ได้ทําวันไหนไม่ทำมันน่าจะเกิดความไม่สบายใจอย่างนี้แสดงว่าบรรดาพระพุทธวิษัทมีฌานในพุทธานุสติกรรมฐา,า,านมันเป็นฌานที่ไม่ต้องนั่งเข้าขัดสมาธิ ้าเป็นชานอย่างนี้คือทําอย่างนี้ทุกวันจนเ้องมีอารมณ์ชินต้องทําไม่ทําไม่ไหวใจไม่เป็นสุขเป็นชานแล้วถ้ากํลาลังใจถึงขั้นนี้องค์สมเด็จพระพุทธทีแก้วโชติตว่าถ้าเวลาจะตายท่านจะเห็นพระพุทธเจ้าท่านจเห็นเทวดาท่านจะเห็นทอม,มาลอยอยู่ในอากาศจะมารับท่านไปสวรรค์เป็นอย่างน้อย ถ้ากำลังใจมีความมั่นคงจริงๆก็ไปถึงงคงแต่ว่าบังเอิญในเวลากลางวันและตอนเช้าตอ,ตอนใดตำแหน่งจิตใจเราเกิดไม่นิยมในร่างกายขึ้นมาเอาการทุกๆุกวันนะบางครั้งบางาเวลานิดหนึ่งคิดว่าร่างกายนี่มาเต็มด้วยความทุกข์การหากินก็ทุกข์การป่วยไข้ไม่สบายก็ทุกข์วามปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ ความพัดค่าดจะของรักของชอบใจก็ทุกความตายก็ทุกในเมื่อร่างกายเราทุกอย่างนี้ถ้าจะเกิดกี่ชิติมันก็ทุกอย่างนี้เราไม่ต้องการอย่างนี้อีก <c oughs> ถ้าตายแล้วขอปนานิพานไดถ้าเป็นอย่างนี้เวลาจะตายถ้าอย่าไปหานปานิพันท์กัน